นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างฝ่ายปกครองตำบลเทพารักษ์กับ องค์กรส่งเสริม สุขภาพตำบลเทพารักษ์นะครับร่วมกันนะครับ เรา ออกสแกน
ครับวันนี้ฝ่ายปกครองตำบลเทพารักษ์นะครับ ก็ลงพื้นที่ เพื่อที่จะตรวจคัดกรอง เพราะว่า บางท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็อาจจะไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าตัวเอง อุณหภูมิในร่างกายเท่าไหร่นะครับนี้ฝ่ายปกครองพร้อมด้วยอสม
น้องๆที่เดินอยู่ในซอยนะครับก็ถือโอกาสตรวจวัด
รพสตตำบลเทพารักษ์นะครับ
คัดกรองอุณหภูมิตัวเองเลยนะครับ เรามีหน่วยคัดกรองอยู่แล้วเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ
อันนี้ก็มาลงพื้นที่สแกนทุก จุดทุก ทุกที่เลยนะครับ มานี้ก็มากัน ตรวจ เพื่อคัดกรอง ครับ มีทั้งอสม
มันไม่มีแรงกด
มาทีไรชมทุกทีเลยเนี่ย
มาแล้วไม่อยากออกกับบ้าน
อ่าบ้านเนี้ย
ไม่ได้เข้าแมวแล้วสิ
เห็นเห็นหมดแต่เห็นเห็นในนิดหน่อยๆเพราะว่ามันไกล ขอให้เห็นนะ
ขอให้เห็น
โอ้เจ้าของบ้านยืนเด่นเลย
เด่นแล้ว
<laughs> โอเค
นะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มะเหมียวอยู่กันนะเอ๊ะป้อม
เท่าไหร่ครับ
อืม
โอ้โห
เอาสามหกจุดหนึ่ง อย่ายิ้มอย่างนี้เลยเดี๋ยวมันขึ้นอีก
บ้านเลขที่
แอลล่ะแอลอ่ะจุดห้าเท่ากัน
ชื่ออะไรครับ
อายุสี่สิบเจ็ดค่ะ
ชื่ออะไร
นงรัก
ฮะ
นงรัก ลงมาลูกลงมา
ลงมาลงมาแล้ว
แก้วมอเดียมจันยงพันธ์ค่ะ
เร็ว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  เดี๋ยวไม่จบ หกจุดหก
อ่า
บัวลิงจง
บัวรินจง
เออ
สามสิบหกจุดเจ็ด
อ่าไป เอาใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวเชิญครับ
นั่งไม่ได้
ซื้อไปกินที่บ้านนะ
กลับบ้านได้
อ่า
ในซอยเนี่ย
ไม่ใช่นั่งห่างๆคน
มันไม่มันต้องเหมือนกัน มันต้องเหมือนกัน
พี่ชื่ออะไรนะ
เอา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 แหม
ฮะ สกุลรัตน์ นามสกุล
รักจันทพันธ์
สามหกจุดสองเว้ย
ไม่ใช่จันทพจน์นะจันทพันธ์
<laughs> <laughs> ใกล้เคียงกัน
นะครับเชิญท่านพี่น้องนะครับที่
สวัสดีครับ อ่าม
หนึ่งสี่สี่ศูนย์
มาตรวจคัดกรอง
ชิโชชิวง
อุณหภูมิในร่างกายหน่อยครับ
นี้เรามาถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ
อันนี้ลงพื้นที่มา
ที่ไหนเลยวันนี้
สแกนทุกจุดทุกมุมเลยนะครับ
ท่านนะครับ
อันนี้
บ้านเลยนะครับ
มาร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองแล้วก็
ไม่สอนท่านออกนอกบ้านนะครับอันนี้ที่สำคัญต้อง
อสม ประธานหมู่บ้าน
ที่ท่านต้องทำเป็นสิ่งที่หน้าที่
คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับมากันครบเลย
ประธานก๊อกเหรอ
ประธานก็
ทางนี้ค่ะ
อะไรอีกเครื่องหนึงอ๋อเครื่องหนึงวัดตรงโน้นอืม
คนละฝั่งไง
คนละฝั่ง
ค่ะแบ่งเป็นคนละฝั่ง
เพราะผู้สูงอายุนะครับออกจากบ้านต้องมีแมส
สามห้าจุดศูนย์ สามห้าจุดศูนย์บ้านเลขที่นะ
เรา แมสใส่
หนึ่งสามสี่สอง สามห้าจุดศูนย์
แดดมันส่องร่ม
สามห้าจุดศูนย์หนึ่งสามสี่สอง
อ้าว
นายโพนามสกุลอะไรนะ จำนงเวช จำนงเวช
ส่องแดดพอดีเลยหน้า
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เอาคุณเสื้อแดงให้ให้ครูหาแมสใส่ก่อนนะครูหาแมสใส่เสื้อแดง
สามห้าจุดเก้า
หาแมสใส่ไปไหนไปไหน
ครับชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือนะครับมาตรวจวัดกันเกือบทุกคนเลยนะครับ
ยังมีนะครับยังมีอยู่ก็ลงมาได้นะครับลงมาได้นะครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับถ้ายังมีอยู่ลงมาได้เลยนะครับ ยืนห่างๆกันหน่อยครับยืนห่างๆกันหน่อยถ้าวัดแล้วถ้าวัดแล้วเข้าบ้านเลยครับถ้าวัดแล้วเข้าบ้านเลยไม่เป็นไรครับถ้ายังไม่วัดก็ยืนห่างกันหน่อย
แจ้งชื่อ
แจ้งชื่อหน่อยนะครับแจ้งชื่อหน่อย เลขที่หนึ่งสามหกเก้าหนึ่งสองนะครับ นะครับใครวัดแล้วเข้าบ้านเลยครับ ห่างกันไว้ห่างกันไว้นะครับ
น้องเมย์เอาน้ำมาเลี้ยงเจ้าหน้าที่ลูก
ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับอันนี้เป็น ผลประโยชน์ของท่านนะครับเพราะว่าเราก็จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของร่างกายเราว่าเออวันนี้เราโอเคนะ
เท่าไหร่คะ
นะครับ เป็นประโยชน์ครับเป็นประโยชน์กับตัวเราเองครับ
น้องนิวมายุรีเผ่าพงไพรสามสิบหกจุดเจ็ด
มายุรีเผ่าพงไทย
น้องบ้านเลขที่
ตอนนี้ท่านไม่ต้องไปวัดไหนเลยเรามาถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างฝ่ายปกครองตำบลเทพารักษ์กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเทพารักษ์นะครับ เลยนะครับมามามาครับเอาเอาหน่อยเอาหน่อย ตอนนี้เขาวัดยังบ้านนี้วัดยังหนึ่งสามเจ็ดศูนย์เขารออยู่ในวัดยัง
ว่าไง
แรง
หมอมันขึ้นสูง
อืม
อ่าอารมณ์ร่มหน่อย
ตากแดดอยู่
อ๋อเขาอยู่ดาดฟ้าเมื่อกี้อะ
เหรอ
<laughs> ได้สูง
เขาเขาล้างสารอยู่อะ
โอ้โห ยังอยู่
ใช้ได้ใช้ได้ไม่เป็นไรยังไม่ถึงห้า
หุยชื่อหุยค่ะ
หุย หุย หุยหรือหุย
บ้านเลขที่สามสองสามศูนย์ศูนย์
สิบหกจุดหก
อ่า
คุณตาชื่ออะไรคะ คะ วันนะ
มีสามสิบห้าจุดแปด
วันนะนามสกุล
แล้วก็